คุณเชื่อเรื่องคุณไสยสั่งตายไหมครับ นี่คือตำนานมีด 13 เล่มที่ดุเดือดที่สุดใน The Ghost Radio เรื่องเริ่มจากน้าชายของผู้เล่า ไปมีเรื่องชกต่อยกับวัยรุ่นเจ้าถิ่น ซึ่งดันเป็นศิษย์รักของหมอผีเขมรจอมขมังเวท หมอผีแค้นจัดฝากคำขู่มาว่า กูจะส่งมีดอาคมไปเอาชีวิตพวกมึงคืนละเล่ม ครบ 13 เล่มเมื่อไหร่ เตรียมตายยกครัว คืนแรก ตูม เสียงดังสนั่นบนหลังคา เช้ามาเจอมีดดาบลงอักขระขอมปักคาอยู่จริงๆ ครอบครัวกลัวสุดขีด รีบไปเชิญอาจารย์สายขาวมาทำพิธีขึงสายสิญจน์ป้องกันบ้านทันที การนับถอยหลังเริ่มขึ้น คืนที่ 2 3 4 เสียงมีดพุ่งชนบ้านดังปัง ปัง ทุกคืน คนในบ้านขวัญผวา จนมาถึงคืนตัดสินชะตา คืนที่ 13 ลมพายุพัดแรงผิดปกติ เสียงหวีดหวิวโหยหวน แล้วจู่ๆ ก็มีเสียงระเบิดตูมดังที่สุดเท่าที่เคยได้ยิน บ้านสั่นสะเทือนเหมือนจะพัง แล้วทุกอย่างก็เงียบกริบ เช้าวันรุ่งขึ้น พบมีดเล่มสุดท้าย เล่มที่ 13 ปักจมดินอยู่หน้าเขตสายสิญจน์แค่นิดเดียว ทุกคนรอดตายหวุดหวิด แต่ข่าวร้ายไปตกฝั่งนู้นครับ เพราะหมอผีคู่กรณีของเข้าตัว กระอักเลือดตายคาที่ในคืนนั้นเอง